สวัสดีครับ วันนี้จะมาสาธิตวิธีการถูกควบคุมคอมพิวเตอร์ด้วยโปรแกรม N V D A นะครับ โดยใช้ Add-on ที่มีชื่อว่า Remote N V D A นะครับผม ครับเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับ เราก็จะเข้าไปที่ Remote Submenu ของใน N V D A กันเลยนะครับผม
Speech mode talk.
ขั้นแรกกด Insert N นะครับ
N V D A menu.
จากนั้นเลื่อนลงไปหา Tool Submenu นะครับ
Pref Tools submenu T.
หรือจะกด T ก็ได้นะครับ อย่างนี้นะครับ
View log V.
จากนั้นเลื่อนลงไปหา Con I Remote Submenu นะครับ เราอาจจะกด E ก็ได้นะครับ เพื่อให้รวดเร็ว
Remote submenu E.
จากนั้นกดลูกศรขวาเข้าไป
Connect C.
อันนี้ก็จะมีให้ Connect
Disconnect unavailable D.
กับ Disconnect
Mute remote unavailable.
นะครับ ผม
Disconnect unavailable D. Connect C.
เราก็จะเลื่อนไปที่ Connect แล้วกดเข้าไปนะครับ
Connect dialog. Client radio button checked.
Client ก็เลือกถูกไว้อยู่แล้วนะครับ ไม่ต้องไปเลือกเป็นเซิร์ฟเวอร์หรือเป็นอย่างอื่นนะครับ แท็บไป
Control another machine radio button checked.
Controlling another machine ก็คือเราจะควบคุมคอมเครื่องอื่นนะครับ ซึ่งเราจะต้องเลื่อนลงไปนะครับ เลื่อนลูกศรลงหนึ่งครั้ง
Allow this machine to be controlled radio button checked.
Allow this machine to be controlled นะครับ ก็คือเราจะเป็นฝ่ายถูกควบคุมนะครับ จากนั้นกดแท็บไป
Host, edit alt plus H selected O B dot net.
Host นะครับ
Blank.
เราก็ใส่ไปเลยครับ ใส่ host ไปเลย
Key, edit alt plus K blank.
จากนั้นเราก็ใส่คีย์นะครับ อันนี้ต้องตกลงกับเพื่อนเอานะครับ ว่าเราจะใส่คีย์อะไรลงไปนะครับ ผมก็จะใส่ของผมนะครับ จากนั้นแท็บไป
Generate key button alt plus OK button.
แท็บไปหาโอเคนะครับ
Ops.
สามศูนย์ศูนย์ศูนย์
Profile, untitled scenes, untitled window, stop recording checkbox focused, start virtual camera checkbox not check, stop recording checkbox check, desktop list, O B Studio.
นี่ นะครับ เรา ถูก ควบคุมแล้วครับ ผมไม่ได้กดแล้วครับ
สิบสี่
Of,
สิบ
คอมผม
user.
หนึ่ง
Of.
ขยับเองครับ
สิบห้า
This P recycle control panel, Acrobat Reader.
คอมผมขยับเองแล้วครับ
สี่
Of.
สิบห้า
ผมไม่ได้เป็นคนกดนะครับ คอมผมถูกควบคุมแล้วครับ นี่นะครับ ก็คือสมมติว่าเราจะทำการบอกให้เพื่อนนะครับ มาซ่อมหรือว่ามาแก้ไขอะไรในคอมของเรา เนี่ยครับ กด กดพอถูกควบคุมแล้ว เราก็จะสามารถทำได้เลยนะครับ เหมือนเป็นคอมของเราเลยนะครับ ผ่านตัวรีโมทตัวนี้นะครับ ก็คิดว่าน่าจะมีประโยชน์อย่างมากมายเลยนะครับผม แล้วถ้าเกิดเราจะไม่ connect ก็อาจจะต้องอาจจะมี คีย์ลัดนะครับ คีย์ลัดในการที่เราจะถูกที่เราจะ disconnect อย่างรวดเร็วโดยการกด N V D A key หรือ insert นะครับ กด insert alternate ค้างไว้แล้วกด page down ครับ นะครับผม
N V D A.
นะครับ ถ้ามันกดไม่ได้แบบนี้เราก็กดไปที่ Tool แล้วก็ Remote เหมือนเดิม ครับ
View log V. Remote submenu E. Connect. Unavailable C.
นะครับ Connect แล้วเราก็จะ disconnect เราก็จะเลื่อนลงไปหา disconnect นะครับ
Disconnect E.
แล้วก็กด enter เพื่อทำการ disconnect นะครับผม
Desktop list. Acrobat Reader.
สี่
นี่ก็คือการ disconnect นะครับผม
Ops. Ops.
สามศูนย์
ครับผม นี่ก็คือตัวอย่างง่ายๆสำหรับการที่เราควบคุม หรือว่าถูกควบคุมนะครับ เราถูกควบคุมไว้ โดยใช้ Add-on ที่มีชื่อว่า Remote N V D A ของโปรแกรม N V D A นะครับผม ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์ต่อท่านผู้ชมบ้างไม่มากก็น้อยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนแล้วนะครับผมหากผิดพลาดประการใดก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ เนื่องจากว่านี่คือการทำคลิปวิดีโอครั้งแรกของผมนะครับผม ก็ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ
ถ้าชอบวิดีโอนี้กดถูกใจ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเรา และกดกระดิ่งเพื่อติดตามสาระความรู้ใหม่ๆจากพวกเราด้วยนะคะ